Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
ค่ะ
จริงค่ะ เฮ้ยคิมใส่อะไรอ่ะ
แม่แซนด์วิช
แซนด์วิชเหรอ ตั้นกินหมดไหมคะพอแล้วลูกพอแล้วโอเคไป
พอแล้ว
ไป ไป อ่ะกินเลย
แม่
ว้าวกินดีๆโอเคโอเครอก่อนรอก่อน
แม่
เออ อยากเล่นว่าวแต่ลมไม่มี เออใช่ใช่ใช่ต้องวิ่งอย่างนั้นแหละตา มา เดินมาอันนี้เขาวงกต เขาวงกตนะอ่าเดินออกไปลูก อ่ะ ออกได้ไหมว้าว ไปครับตับตัน ตันครับตันครับ วิ่งตามเจ๊ดิตัน
เพด้า
หมีแพนด้า ตามเจ๊ไป จะไปเออของเจ๊ขึ้นด้วยอ่ะ ของตันขึ้น ว้าว ว้าว ด้วยตันกลับแล้วเหรอ
ตะแล้วไปคนตะ
ไปสวนไปสวนสัตว์ต่อเหรอ โอเค
เยอะแม่หนูใส่หมวก
ไป เราจะไปนั่งรถดูสวนสัตว์ใช่ไหมคะ เลย
ควรนี้ให้หน่อย
โอ้ยใส่ไปลูกใส่ จะได้ดูสัตว์กันไหม เออป้าป้าไปเรื่อยๆใจดีนะ อ่าใจดีนะ
พี่โตมาอ่ะ
ฮะ
พี่ชีโตมา
เราจะไปดูสัตว์ ไปดูค่ะวันนี้มาที่ไหนคะ
ปราสาทเปิดเขาเขียว
อ่าอาสวนสัตว์สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอ่ะไม่ต้องใส่แมสลูกปล่อยแมสออกเลย
เออ เออเดี๋ยวเป็นโควิดนะ
อ๋อเดี๋ยวเป็นโควิดโอเคโอเคเดี๋ยวเป็นโควิดจับนะคะจับนะคะ
แม่จะ
เลย
เขาบอกว่าห้ามห้ามไปใกล้นะ
ใช่ ฝนตก <laughs> ฝนตกไปดูสัตว์ไม่ได้แล้ว เฮ้ยตกหนักมากเลยดูตัวนี้ไปก่อน ดูตัวนี้ไปก่อนนี่ แม่บอกว่าโอ้ยหนาว นี้ไปก่อน ฝนและแล้วก็ไม่เป็นใจ ตกหนัก <laughs> เราจะได้ดู หรือว่าเราจะไม่ได้ดูสัตว์กันนะ น่าเศร้าเลยอ่ะ เศร้าไหม ได้ดูไม่ได้ดูสัตว์เลยอ่ะตกหนักมากไปไหนไม่ได้เลยไงครับตัน
หมี หมี
ไหน หมีไหน ไหนฮิปโปไหมยังไม่เห็นฮิปโปเลย
พี่โปรูนี้ ว้าย ไปแล้ว
ว้า อุ้ย
นี่นะตัวดาวแม่ดูตัวนี้ด้วยนี่ตัวนี้ด้วยพอแล้ว
ยีราฟ อันนี้เขาเรียกอะไร
Rhino.
อ่า โตมานี้หน่อย เหมือนกำลังจะล่าเรา
เขาชื่อว่าไง
ฮัลโหล
ไม่ได้ไม่ได้โดนอ่ะ
ป้าเสือ
นู่นอ่ะอ้าว
นกนะคะนก
แม่ค่ะมีนกเขียว บ้านบ้านอ่ะเอาไปเรียนอ่ะ
กัว G A
กระทิง
G A.
มีขอ
เจโย กลับบ้านไหม
จะรอดกลับบ้านไหมเนี่ยฝนก็ตกใช่ไหม ฝนก็ตกใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูที่กรุงเทพดีกว่าเนาะ
กรุงเทพ
ซาฟารีเวิลด์ไงแม่พาไปดูไหม
ไป เอา
โอเคเดี๋ยว
ไม่ให้ลงรถไหมอ่ะ
ลงรถไม่ได้หรอกถ้าลงรถเราต้องเข้าไปในกิจกรรมอ่ะ
อยากลงรถ
เออ
ลงรถนะ
อ่ะบ๊ายบายก่อนจบทริปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย